วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ลองเขียนตัวเลขไทยแล้วก็อาราบิกนะคะ เรามาดูผลงานกันว่าเด็กๆทำได้ขนาดไหน เด็กหญิงพบพรไหนให้คุณครูดูหน่อยสิลูก ไหนคะ อันนี้ของเด็กหญิงพบพรนะคะ ว้าวเก่งจังเลยหนูถือผลงานของหนูไว้แล้วให้ส่งให้คุณครูดูสิ เก่งมากค่ะ ใช้ได้เลยนะคะกล้ามเนื้อมือดีมากเลยคุณหญิงชุ่ม คุณหนูชุ่มขาของหนูเสร็จยังคะลูก ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะต่อทำงานซะนะนี่อันนี้ของคุณชุ่มกันนะคะ ไปฝึกกล้ามเนื้ออีกนิดนึงนะคะอ้าวหนุ่มกัญชัย สวัสดีครับไหนผลงานของหนูครับลูก ไหนว้าวให้หวยครูด้วยเอาดูสิ ยายจ๋าดูสิกัญชัยให้หวยเลขอะไรบ้าง อ้าว
หนึ่ง
ต่อไปเด็กชายมาวินมาวินเขียนได้กี่ตัวลูก
หนึ่ง ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนตรงนั้นแหละลูกทำตรงนั้นเลยโอ้โห นี่เพื่อนทำไปเยอะแล้วลูกเอ้ย เขียนนั่นแหละเลขอะไรนั่นเลขอะไรครับ เลขหนึ่ง ใช่ไหมครับใช่ไหม ต่อไปเลขสองหนูเขียนไปสิครับลูก
ที่ทำไง เขียนไม่ได้
มาดูเด็กชายทันมั่งนะคะทัน
คืออะไร
ไหนขอดูผลงานหน่อยสิ
อ้าวดูดิ
ไหนอ่ะ
ได้ไงมองไม่เห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็นแป๊บหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะก็ใช้ได้อยู่
ถ้าเขียนมั่วที่ไหนอยากเอาว่าหันได้ไง
ใช้ได้อยู่เขาใช้ได้อยู่อ่ะมาดูของสมยศบ้างสมยศไหนดูสิลูก อ๋อ อันนี้ตัวเลขภาษามอญเหรอ ทำไมมันหงิกหงิกหงอยๆขนาดนี้ อ้าวต่อไป ท่อ โอ้โหเก่งจังเลยชูหน่อยชูผลงานหน่อยสิ ชูผลงานหน่อย นี่อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ชูผลงานอย่างนี้ เขาเก่งนะเนี่ยได้หลายอันหนึ่งเลยมาของใครต่อไปนิดาคุณครูขอดูหน่อย นิดานะคะกล้ามเนื้อมือดีสุดเลยในห้องนะคะเรียงลำดับแล้วก็จัดลำดับเลขได้สวยมากนะคะทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิกเก่งมากค่ะลูกนิดา ทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อย
มาเป็นนามินเขียนเลขไม่เป็น
ไม่เป็นไรต้องฝึกครูบอกแล้ววัยเราไม่ได้วัยเขียนวัยเราวัยเล่นเล่นผ่านการเรียนรู้นะคะวัยเราวัยเล่นผ่านการเรียนรู้ เดี๋ยวเราจะไปเขียนได้อ่านออกตอนประมาณป.1 เทอม2นั่นแหละลูกนะคะ วัยเราวัยเล่นผ่านการเรียนรู้ใช่ไหมลูกพระพร เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง